สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ cryptoteller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot และ Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในเรื่องทุนแต่อย่างใดนะครับ เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะครับ มีหลายประเด็นที่เราคุยกันก่อนที่จะไปวิเคราะห์กราฟนะครับ ประเด็นแรกนะครับ DOT ที่ผมเข้าเนี่ยผมก็ stop loss ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ยอมที่ low ล่าสุดปรากฏว่ามันไม่ได้กลับตัวจริง ผมก็ต้องยอมนะครับ เจ็บก็เจ็บให้ดูนะครับ ไม่ได้มาอวดอะไรอย่างใดนะครับ ก็บอกแล้วว่าผมเห็นสัญญาณกลับตัว ถ้ามันขึ้นจริง ผมได้ risk reward ratio ที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดมันผิดทางไม่เป็นไร ผมเข้าไม้เล็ก เจ็บนิดเดียวนะครับ ผมแค่เห็นโอกาสว่ามันจะขึ้น ไม่ขึ้น ไม่เป็นไร ฉันต้องหนีออกมาก่อนนะครับ หลายๆเหรียญเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ คือเรามองเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็น bearish divergence bullish นะครับ ขออภัย คือราคาทำ low ที่ต่ำลงเสมอมา แต่โมเมนตัมทำ low ที่สูงขึ้นเกิดการขัดแย้งกันแบบนี้เรียกว่า divergence ซึ่ง จุดแรกเนี่ยหลายๆคนก็เข้าไปเนาะ สมมติ ตอนแรกเนี่ยเราเห็นแค่นี้ใช่ไหม เห็นแค่นี้ แล้วเราก็เข้าซื้อไปนะครับ stop loss ที่ low ล่าสุดปรากฏว่าเฮ้ยมันลงต่อว่ะ นี่คือที่มาที่ไปแล้วก็คำพูดที่ช่วงนี้คุณจะเห็นผมพูดว่า เฮ้ยทับมือดีกว่านะ ทับมือดีกว่า ทับมือไม่เสียตังค์แต่หลายช่วงเนี้ยเสียตังค์ง่ายมาก คือคุณเห็นเสียกับตัวปุ๊บ คุณเข้าซื้อ เจ็บไปแล้วหนึ่งดอก ตรงนี้คุณเห็นอีก เฮ้ย แท่งนี้เหมือนจะปิดแท่งเป็น rejection ฉันแบ่งไม้เข้าซื้อดีกว่า stop loss ที่ low ล่าสุด สมมุตินะ มันลงต่ออีก แล้วเป็น divergence อีกรอบหนึ่ง ก็เจ็บแบบไปแล้ว2รอบนะครับ ผมก็เลยบอกว่าตลาดช่วงเนี้ย อย่างที่เราเคยร่ำเรียนไปนะครับ เรารอสัญญาณการยก low ยก high ที่เป็นทฤษฎีดาวก่อนเนี่ย อันนี้มัน กด high กด low ใช่ปะคุณก็รอยก high ยก low แล้วคุณค่อยเข้าซื้อได้ไหม รอชัวร์ก่อนดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เฉลยนะ แล้วผมก็ stop loss ให้คุณดูนะครับ <laughs> ดังนั้นก็ลองวางแผนดูนะครับ ถ้าเจ็บก็บอกเจ็บนะครับ แล้วอีกข่าวดี อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ หลายๆเหรียญนะ ในภาพ 15 นาทีที่ต้นเทรดสั้นเนี่ย เริ่มมีจังหวะให้เราได้เทรดกันแล้วนะครับ อย่างเช่น GMT เนี่ยเช้านี้ผมไม่ได้เข้านะ อย่าง GMT คุณเห็นไหม ใครเรียนรู้เรื่องเบรกย่อเด้งมาคุณจะรู้ว่า เฮ้ย จริงไม่จริงว่าเวลาเราหาเหรียญเนี่ยเราหาอย่างไร คือเราหาที่จบรอบที่เส้น EMA ครับ แล้วเบรก ย่อมาที่เส้นกลาง แล้วเด้ง ย่อเด้งนะครับ แล้วดูเช็ค MACD สิ ว่าแท่งเด้งเนี่ยมันโอเคไหมเพราะว่ามันไม่ใช่แท่ง engulfing เนาะใครบอกว่าแอดพูดอะไรว่าไม่เข้าใจเลยนะครับก็ไปดูนะครับสอนไว้โอ้โหโคตรเยอะนะครับ <laughs> สอนไว้โคตรเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแท่งนี้มันไม่ใช่ engulfing เลยใช้ MACD ในการ confirm คุณเห็นไหม MACD เป็นแท่งสีเขียวเข้มหรือสีแดงอ่อนเข้าได้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมเข้าทันนะผมเข้าไม่ทันนะรอช่วง30วิหรือ1นาทีของแท่งนี้ใกล้หมดเวลาเปิดออเดอร์ลอง stop loss ที่ low ล่าสุดปกติแล้วเบรกย่อเด้งเก็บกำไร3เท่าของความเสี่ยง เห็นไหมเนี่ยเก็บ TP แล้วเนี่ย30ครึ่งชั่วโมงได้ TP แล้วอ่ะ แบบเนี้ยเริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับใครที่เป็นสายซิ่งคุณลองหากราฟแบบนี้ดูนะแต่ว่าถ้าคุณไม่ว่างไม่สะดวกจิตใจไม่พร้อมเทรดคุณไม่ต้องเทรดนะครับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยคันไม้คันมืออยากเทรดแล้วบังเอิญเปิดกราฟมาเจอทรงคล้ายๆแบบนี้ค่อยเทรดนะครับไม่ต้องแบบคือให้ผมอยากจะบอกว่าว่างก่อนแล้วค่อยเทรดไม่ใช่ทำงานอยู่แล้วก็มาพะวงกับกราฟหรือเลี้ยงลูกอยู่แล้วก็มาพะวงกับกราฟเฮ้ยไม่ดีนะครับ เรา ไม่ได้มาเทรดเพื่อแบบ เขาเรียกว่ายังไงคุณควรเทรดให้มันเป็นงานอดิเรกอะไม่คือถ้าคุณโฟกัสมันหนักเกินไปหรือแบบคุณเครียดแบบเฮ้ยวันนี้ไม่มีไม้ให้เทรดเลยกราฟไม่เป็นใจขาดทุนยับยับเลยเฮ้ยแบบนั้นนะผมว่าคุณน่าจะมี mindset ที่ผิดแหละนะครับ คือเวลาเติ้ลเทรดนะในช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเปิดขา long เนี่ยเสียเปรียบและช่วงที่ผ่านมา 4-5-6 วันเนี่ยมันตลาดมันไม่ได้เป็นใจเลยนะครับแล้วผมก็เข้าใจว่า มันเป็นยังไงนะจนผมอ่ะโอเค เราจะเทรดเมื่อไหร่ 1 เปิดกราฟมาเจอทรงเบรกย่อเด้งถ้าเจอเทรดไม่เจอไม่เทรดก็ไปเล่นเกมต่อไปเรียนหนังสือต่อไปอ่านหนังสือต่อไปดูแลไปเล่นกับเพื่อนต่อ แบบนี้นะครับ เนาะถ้ามัน ไม่พอไม่สะดวกอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ต้องไปนั่งเทรดเขานะครับเนี่ยหลายๆเหรียญเห็นไหมเริ่มที่จะเบรกเส้นกลาง Bollinger Band มาแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่า15นาทีมีสัญญาณกลับตัวมีจังหวะเทรดเบรกย่อเด้งไหมนะครับวันนี้ก็พอจะมองออกแล้วนะว่าตัวไหนเนี่ยมันพร้อมที่จะไปต่อนะครับ ลองไปดูนะนี่คือข่าวดีของวันนี้ต่อมาอัปเดต Bitcoin นะครับแหมนอกเรื่องอีกแล้วนะครับ <laughs> อัปเดตอีกแล้วนอกเรื่องไม่ใช่อัปเดตอีกแล้วBitcoin นะครับก็มาดูกันเนาะ Bitcoin เอง แล้วก็เราคุยกันไปแล้วแหละต้นคลิปว่าสิ่งที่เราเจอกันเนี่ยคือ เราเจอการที่เขาเนี่ยเกิด bearish ไม่ใช่ bearish bullish ตลอดเวลาเลยแล้วไม่กลับตัวสักทีหนึ่งนะครับไม่กลับตัวสักทีหนึ่งสายเสี่ยงแบบผมเนี่ยเข้าไปก็โดน stop loss ไปแล้วนะครับดังนั้น ก็ลองดูเนาะใครที่แบบน่าจะขึ้นแล้วว่ะ <laughs> ใครบอกโอ๊ยเจ็บรอบแรกไม่เข็ดนะครับ รอบต่อมาผมอยากเสี่ยงเพิ่มนะครับ รอบแรกไม่เข็ดได้นะ ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่แค่บอกว่ามันยังไม่ชัวร์โอเค ถ้ามันขึ้นจริงนะ จังหวะที่ตรงเนี้ย คือมันเกิด bearish รอบที่ 1 ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้รอบที่ 2 ถ้าตรงนี้มัน ขึ้นจริง คุณก็ได้ออเดอร์ที่ risk reward ratio ดีนะ หรือรอไปก่อนก็ได้นะครับ ตลาดตอนนี้นะครับ เอาตอนนี้ก่อน นี่ ถ้ามองสั้นๆเนี่ย เราตีแค่นี้ก็พอ มองสั้นๆ เนี่ยตีกันประมาณเนี้ย แล้วก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะกราฟเป็นไงครับ กราฟเป็นไงครับ ตรงนี้เฮ้ย มันเหมือนทรง sideway ว่ะเหมือนทรง sideway ว่ะเฮ้ย มันเล่นอยู่ในสามเหลี่ยมตรงนี้เว้ย นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่นะ ที่มันเริ่ม break trend line ตรงนี้ไป ถ้ามันอยู่ใน pattern นี้นะครับ break trend line ตรงนี้ไปเฮ้ย น่าสนใจเว้ย น่าสนใจที่จะเริ่มมองแล้วนะครับ เมื่อเริ่มเบรกเนี่ย เริ่มที่แท่งเทียนเนี่ยเบรกขึ้น 43,000 กว่าๆเนี่ยเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ย น่าสนใจ อันนี้คือในมุมมองที่เรามองว่าขึ้นนะครับ อาจจะเริ่มแบ่งไม้ซื้อ ตรงนั้นแน่นอนว่าตรงนี้จะไม่ใช่จุดที่ risk reward ratio ดี เพราะจุด entry กับจุด stop loss เนี่ยมันค่อนข้างไกล นะครับ ดังนั้น เราก็ค่อยเข้าเพิ่มก็ได้เนี่ยสมมติมันเบรกตรงนี้ไม้แรกนะครับ ค่อยเข้าเพิ่มเนาะ พอเบรกไปโอเค ขึ้นไปเลย ยก high รอย่อลงมา เฮ้ย ยก low แล้วอ่ะ ค่อยเข้าซื้อเพิ่มตรงนี้นะครับ แผนการคร่าวๆเนี่ย คงจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่า 2 จุดที่เรามโนไว้เนี่ย ยังคงไม่เห็นนะครับ ว่าจะซื้อจุดไหนนะ ตอนนี้เราคงมโนไว้ก่อนว่า bullish divergence มารอแล้ว คนที่ bias ขึ้นก็บอกได้ว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ย มันก็คงจะขึ้นแหละ แต่ไม่ใช่จุดนี้ที่กราฟยังไม่เฉลย นะครับ ที่กราฟยังไม่เฉลย แน่นอนจังหวะที่0คือซื้อเลย แล้วก็ stop loss ที่ low สุด เพราะเรา bias ว่ามันน่าจะขึ้นแล้วไม่ย่อแล้ว ซื้อได้นะ แต่ยังมีโอกาสผิดทางหรือเรา zoom in เข้าไปอีกนะครับ ในภาพ1ชั่วโมงเราก็จะเห็น เออว่ะ มันเหมือนจะมีแนวต้านตรงนี้ไหมเส้นสีขาว เมื่อเขาเบรกแนวต้านเส้นสีขาวตรงนี้ไป เราค่อย follow buy ไม้แรก เปิดลองไม้แรกก่อน แล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดไหม ยก low จะเป็นจุดซื้อต่อไปของเรา ก็ต้องรอในอนาคต ส่วนถ้าเราจะมองลง หรือผมจะวางจุดไว้หนี ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าผมจะโดดเมื่อมันดิ่งลงมาที่ 40,000 ผมจะ stop profit นะครับ จะ stop profit ก่อน แต่กราฟมันยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะ ถ้าเสียทรงแบบหนักๆไปเลยเนี่ย นู่นครับ 37,000 หลุดปุ๊บก็เตรียมถือเงินสดรอเลย <laughs> เตรียมถือเงินสดรอเลย แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมยอมได้ที่ 40,000 Bitcoin ถ้าลงไม่ถึง 40,000 ผมไม่ขาย ผมไม่ขาย บางก็เราคุยกันไปแล้วเนาะว่า บางทีนะวาฬอ่ะมันกวนตีนนะครับ <laughs> มันย่อลงมาตอนนี้เอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดแล้วก็ปุ้งขึ้นไปเลยนะครับ คนที่ไม่มีแผนหรือใจไม่แข็งเนี่ย หรือทำตามแผนไม่ได้เขาจะขายช่วงเนี้ยช่วงเนี่ย41,000เนี่ย ขายแล้วอู้จบแล้วบิตคอยไม่ขึ้นแล้วสักพักนี้แม่งจะมีข่าวอะไรไม่รู้เข้ามาจะมีvolume ปริศนาเข้ามาแล้วก็ดีดขึ้นไป ถ้ากำมันขึ้นต่อเนื้อปะผมก็แค่ ตั้งจุดควบคุมความเสี่ยงไว้ว่าผมมีกำไรอยู่นิดหน่อยแหละ ไม่ได้มาก แต่ผมไม่อยากขาดทุน ก็ตั้ง stop profit ไว้นะครับมาสรุปกัน Bitcoin แนวโน้มเติ้ลยังมองว่าเป็นช่วงพักตัวอยู่นะครับ มันเป็นช่วงพักตัวอยู่ กลยุทธ์การซื้อที่สัญญากับตัวตรงนี้ได้เลยไหมก็ได้ครับ แต่รอแท่งเทียน confirm อีกนิดนิดหน่อยๆนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวเนื้อเยอะๆก่อนนะครับ ปิดเป็นแท่ง rejection สวยๆก่อนแล้วค่อย follow buy เนาะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นนะ มันอาจจะผิดทางได้นะครับ ตั้ง stop loss ด้วยความเสี่ยงนิดนิดเล็กน้อยนะครับ 1%หรือต่ำกว่า 2. รอ break out ได้ไหมนะครับ รอ break out นะอันนี้คือมาที่ 2 มาที่ 3 ก็เดี๋ยวรอมันยก low แบบนี้ แล้วค่อยว่ากัน นี่คือในมุมมองที่ขึ้น โอเค ถ้ามันไม่ขึ้นต่อนะจะปัจจุบันนี้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือวาง stop profit อย่างผมเข้าที่ 38,000 ผมวาง stop profit ไปที่ 40,000 ถ้าหลุด 40,000 ออกมาที่ตลาดรอชมก่อน แล้วถ้าหนักกว่านั้นหลุดไปที่ 37,000 ก็ตัวใครตัวมันแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่า แนวรับเนี่ยปัจจุบันนะมีแนวรับ 41,600 รออยู่ว่าเอาอยัางไงนะครับ ที่ 61.8% Golden Ratio อาจจะรับอยู่ไหม ก็รอต่อไปครับตัวของ Bitcoin ยังไม่เฉลยนะครับ วันนี้ยังไม่เฉลยนะ เออเอาคอยเริ่ม Recovery กลับมาบ้างละ <laughs> อ่ะต่อมานะครับ Ethereum นะ Ethereum นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำ lower low นะ แต่ก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับว่าแข็งแกร่งนะครับ <laughs> แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ แนวรับนี้เห็นไหมทิ้งไส้ลงมาตลอดเลยอ่ะ เนี่ย หนึ่งสองสามรอบที่สี่แล้วคุณเห็นไหมย่อลงมาแล้วทิ้งไส้เทียนอ่ะ โอ้โห เอายังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่ยอมให้หลุดเลยนะครับสำหรับตัวของ Ethereum เอง ในภาพ1ชั่วโมงนะ ยังไม่เห็นอาการอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราเห็นแค่ว่าขึ้นมาติดแนวต้านช่วง 3,300 เหรียญแล้วร่วงครับ ขึ้นมาติดแนวต้านที่ 3,300 เหรียญแล้วร่วง 4 ชั่วโมงเห็นอะไรบ้างไหม4 ชั่วโมงก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับ ไม่ได้เห็นอะไรเนาะ เห็นแค่กรอบการ sideway เนี่ย เห็นไหมย่อลงมา ถ้าเราซูมเอาออกมาเนี่ย จะเห็นว่า sideway อยู่ในช่วง 3,150 ถึง 3,320 เหรียญ ยัง sideway อยู่ นั่นหมายความว่าชุดเนี้ยที่เขาวิ่งลงมาเนี่ย เนี่ยวงกลมตรงนี้นะครับ ยังไม่เฉลยยังไม่เปิดเผยตัวเองว่าย่อลงมาแล้วพักตัวย่อลงมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จแล้วฉันจะขับรถขึ้นหรือขับรถลงณวันนี้นะครับ รถ Ethereum ยังไม่บิดสตาร์ทยังไม่เฉลยคนขับยังไม่เดินขึ้นรถมาต้องรอกันต่อไปถ้าขึ้น ต้องเบรก 3,300 ถ้าเบรกแข็งแรงแข็งแรงได้เนี่ยผมว่าน่าตามนะครับน่าตาม เนาะ 3,300 มีแนวต้านอีกก็นู่นนะครับ 3,000 เท่าไหร่ 3,390 เนาะส่วนถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันเลือกทางคนขับขึ้นมาบอกฉันจะหักรถลงไปด้านล่างเราก็ดูซิเอ๊ะแนวรับมีตรงไหนบ้าง 3,050 เหรียญ 2,900 2,960 แล้วก็ 2,900 นะครับ ดู EMA นิดนึง ยังไม่หลุด EMA 200 Ethereum ยังโอเคนะในภาพ4ชั่วโมงนะครับยังโอเค นี่คือมุมมองของตัว Ethereum นะครับยังไม่เฉลยแม้เราคุยตั้งแต่ Bitcoin และ Bitcoin ก็มีเสียกับตัวแต่ไม่ยอมขึ้น Ethereum ลงมาไซด์เวย์แต่ก็ไม่ยอมขึ้นตลาดช่วงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเราจะทำให้คนที่เมาหมัดคนที่ไม่ทับมือคนที่แผนไม่ชัดเจนเนี่ยเสียตังค์ในตลาดช่วงนี้เยอะมากนะครับเยอะมากๆเลย ต่อมาตัวของ BNB นะครับ BNB มาอีกแล้วนะครับทรงเดิม นะทำ lower low <laughs> หลุดลงมาอีกแล้วนะครับเอายังไงนี่BNB ผมว่าน่าจะพักตัวต่อนะถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ย ดูภาพ day นิดนึง ภาพ day ย่อลงมารับที่ EMA 50 4 ชั่วโมงมีการหลุด EMA 200 เล็กน้อยและไม่มีสัญญากับตัวและไม่มีสัญญากับตัว มีแนวโน้มว่าจะลงต่อนะครับทำไมผมถึงมองว่ามันน่าจะลงต่อเรามาคุยกันก่อนมันมีที่มาที่ไปนะครับคุณดูทรงกราฟนะ มองง่ายๆ ตอนนี้กราฟ BNB เป็นยังไงหลังจากที่มันมี bearish เนี่ย bearish ตรงนี้ เกิดขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นว่า BNB เนี่ยมันร่วงอ่ะแต่ร่วงก็แบบเหมือนโดนแรงซื้อคืนนั่นหมายความว่าตรงเนี้ย เราอาจจะ bias ไปก่อนไหมว่ากราฟเนี่ย เราอาจจะ bias ก่อนว่าโอเค ทรงเนี่ยน่าจะมองลงมองชุดพักตัวไว้ก่อน ทำไมล่ะหนึ่ง เรามองแบบนี้ในภาพ4ชั่วโมงใช่ไหม อันนี้ กด high มาแล้วเนี่ยอันนี้คือกด high แล้วถ้าหลุด low ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสัญญาณบอกแล้วแหละว่า BNB น่าจะพักตัวยังไม่จบแค่นี้นะครับหลุดเท่าไหร่หลุด410เหรียญถ้า BNB ปิดเนื้อเทียนหลุด410เหรียญเนี่ยเติ้ลมีความคิดเห็นว่า4ชั่วโมงเนี่ยเสียทรงขาขึ้นมีการพยายามพักตัวลงไปด้านล่างตอนและหลุด EMA 200 นี่คือคีย์เลยหลุด EMA 200 รอทำ lower low ที่ 410 เหรียญ ถ้าเกิด 2 ประเด็นนี้จริง จะมีมุมมองในการมองว่า BNB น่าจะมีการพยายามลงไปสร้างฐานใหม่ด้านล่าง หรือจะมีแรงเทขายกดลงมาอีก จุดที่น่าสนใจต่อไปของตัว BNB จะอยู่ที่ 395 เหรียญที่เป็นแนวต้านเดิมนะครับ 2 ทำไมมองลง ก็มันไม่มีสัญญาณอะไรที่จะมองว่าขึ้นอ่ะ ง่ายไหมก็มองลงเพราะว่ามันไม่ได้มองว่า มีอะไรที่บอกว่าเราว่ามันจะขึ้น ก็เลยมองลงนะง่ายแค่นี้เอง <laughs> โอ้โหแอดฟังตั้งนานนะครับแหม คิดว่าแบบจะมีทฤษฎีสปูสปีสปูสปัดแหมมึงบอก ไม่ขึ้นก็ลงนี่หว่าอ่ะนั่นแหละนะครับ ก็มองกันง่ายๆนะตลาดเทรดนะครับ BNB ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองวางแผนดูนะ ว่าคนที่เข้าซื้อไปแล้วเนี่ยจะตั้ง stop profit ไหมหรือจะรอจะ stop loss เลย อันนี้ก็เป็นแผนที่คุณก็ต้องไปบริหารความเสี่ยงกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครได้ราคาดีมากๆเนี่ยที่ 380 เนี่ยเบรกข้างล่างเบรกชุดนี้มาเลยเนี่ย อาจจะลองตั้ง stop profit ดูไหมอย่างน้อยเนี่ย ก็วางไว้เนี่ยสัก 400 ก็ได้ครับ วางเนี่ย 390อย่างน้อยที่เข้าไปเนี่ยมัน ไม่ขาดทุนได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็เพียงพอนะครับ หรือใครที่ต้นทุนสูงซื้อด้านบนตรงเนี้ย ถ้าหลุด 410 เหรียญโดดก่อนไหม นะครับ คนที่ต้นทุนต่ำๆเนี่ยสู้ต่อได้ แต่ต้นทุนสูงคุณรอเข้าใหม่ดีกว่า stop loss ออกมาก่อน ถ้าหลุด 410 เหรียญ นี่คือทรงกราฟของตัว BNB นะครับ Polkadot นะครับที่เข้าไปก็เรียบร้อย stop loss นะครับ ตั้ง stop loss ที่ 19.14 เนาะกินมาแล้วนะครับ กราฟก็ยังมีการยก low อยู่นะ กราฟยังคงมีการยก low อยู่ แต่ว่าราคาก็กด low <laughs> โดนหลอกนะครับ โดนหลอกไม่เป็นไรนะ ก็รอต่อไปนะครับ ตัวของ Polkadot เองเนี่ยจะเทรดคล้ายๆ Bitcoin เลยนะเทรดคล้ายๆ Bitcoin คือถ้าเราจะกาวอุ้ยมันขึ้นแน่นๆเลยนะครับ เราลองตี trend line ดู โอเค ได้ trend line มาแล้ว จะซื้อเมื่อไหร่ล่ะ Polkadot เดี๋ยวคุณรอเบรกกรอบด้านบนตรงนี้ก่อน รอเบรกกรอบด้านบน ถ้ามันเบรกจริง เดี๋ยวเราค่อยเปิดไม้ long ตรงนี้นะครับ ปัจจุบัน อย่าเพิ่งเสี่ยงนะ อย่าเพิ่งเสี่ยงอย่างที่เราคุยกันไปเลยว่าไอ้4ชั่วโมงหรือสัญญากับตัวเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันจะต้องขึ้นเสมอไป อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นไปนิดนึงแม่งทำ divergence ต่อ <laughs> แล้วก็ลงต่อนะครับ มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองก็ได้นะ คืออาจจะทำ bullish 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 สัก 3-4 รอบเนี่ยแล้วกราฟก็ยังมีลักษณะที่กด high กด low ลงไปเรื่อยๆ เราไม่รู้หรอกตัวไหนมันจะกลับตัว เรารอ breakout ดีกว่า เรารอยก low ดีกว่านะครับ Polkadot อ่ะมาดูกัน ว่าถ้ามันร่วงลงไปต่อเนี่ยโอ้โหมันจะย่อไปถึงไหนกันเชียวนะครับ ตัวของแนวรับที่เรามองไว้ช่วงนี้ใช่ปะ18ถ้าเรามองไว้ช่วง18แล้วทำไมถึงมองช่วง18นะครับช่องเราต้องมีที่มาที่ไปนะดูนะ ตรงนี้เห็นไหมผมก็ลองดูผมก็เดาๆนี่แหละไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะครับก็ดูเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับว่ะรับ1รับ2ใช่ไหมเนี่ยต้าน1เฮ้ยมันพอเราตีเส้นออกมาเนี่ยกราฟมันค่อนข้างสัมผัสราคานี้เยอะว่ะ น่าจะมีประเด็น ดังนั้นเนี่ยนะตอนนี้แนวรับถัดไปของตัว Polkadot ที่ผมคาดการณ์มโนไว้นะก็คงจะ18เหรียญนี่แหละถ้าจะลงกันสุดๆเลยนะแล้วจะมีแบบ bullish divergence รอเนี่ยก็คงไม่น่าหลุดเกิน18แต่เอาชัวร์ คุณรอเบรกก่อนเนี่ยคุณรอเบรกก่อนเนี่ย break trend line ปุ๊บ ค่อยแบกไม้เข้าซื้อแผนคล้ายบิตคอยครับ break trend line นะครับรอทำฮะ ยก high ยก low ก่อนยังทันนะไม่ต้องรีบนะทรงยังไม่ได้มองว่าขึ้นนะครับสัญญากับตัวมีแค่ bullish divergence และแท่งเทียนยังไม่ confirm อย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้านะครับมันยังผันผวนอยู่เนาะนี่คือแผนหรือแนวโน้มของตัว Polkadot นั่นเองนะครับต่อมาตัวของ ADA นะครับ ADA คล้ายกันทุกตัว <laughs> คล้ายกันทุกตัวเลยนะครับก็คือ ลงต่อนะครับแต่ว่าโมเมนตัมยก เห็นไหมตัวของราคาลงต่อแต่โมเมนตัมยกอันนี้ถ้าเป็นมุมมองของสาย spot อะเติ้ลมองว่าราคาเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจในการเริ่ม pre-buy แบบ สมมติบางคนอ่ะเขามีแผนที่จะฉันซื้อฉันไม่สนหรอกเพราะฉันเข้าไม้เล็ก ไม่ได้ตั้ง stop loss แบบเข้าเล็กๆจริงๆอ่ะ ได้นะครับจุดนี้น่าสนใจต้องย้อนกลับไปก่อนว่าทำไมผมถึงค่อนข้างมองว่าจุดนี้น่าสนใจช่วง 1.04 เนี่ย ถ้าเราย้อนไปในอดีตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยเคยเป็นตำนานนะครับคือย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุดเลยเนาะช่วงของมีนาเนี่ยมีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาคมโอ้โห 4-5 เดือนเล่นอยู่ในโซนเนี้ยไม่หลุดเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง ช่วงที่มันพักตัวลงมาเราก็จะสังเกตเห็นว่าแนวเนี้ยโอ้โหกว่าจะหลุดอะนานเหมือนกันนะกว่าจะหลุด พอกราฟกลับมา retest ช่วงนี้ผมเลยให้ความสนใจในระดับ 1.01 นะครับประมาณ1เหรียญช่วงเนี้ยจึงให้ความสนใจว่า เอ๊หรือว่าเขาจะ ย่อมาแค่นี้หรือเปล่า ก็ลองแบ่งไม้เข้าดูได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย spot ตรงนี้เป็นจุดที่น่าเก็บนะเป็นจุดที่น่าเก็บ ส่วนใครที่เฮ้ยผมอยากได้ stop loss ชัดเจนอ่ะเอารอก่อนนะครับกราฟมันยังไม่ได้บอกขนาดที่ว่า ฉันพร้อมจะขึ้นแล้วนะครับ มีแค่ divergence รอแท่งเทียนหน่อย รอ break trend line หน่อย รอ higher high หน่อย แล้วเดี๋ยวผมว่าความเสี่ยงเราจะลดลงกว่านี้เยอะเลย ตรงนี้มันเต็มไปด้วยความที่แบบสับสนตลาดจะเอายังไงกับชีวิตเรายังไม่รู้เลยนะครับ ก็สักพักหนึ่งนะช่วงสงกรานต์นะไปเที่ยวเที่ยวอยู่หรือพักผ่อนนะ อย่าลืมเปิดกราฟนะครับ มันดีดช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณตกรถผมไม่รู้นะ <laughs> ก็ขำๆไว้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องเราด้วยนะ ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องผมเป็นกำลังให้ผมนะครับทำได้ง่ายๆผ่านการสมัคร YouTube Membership เดือนละ150 บาท ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนไลฟ์วันอังคารเนี่ยเดี๋ยวเติ้ลดูอีกทีนึง ว่าถ้าตลาดยังไม่กลับตัวเนี่ยคงจะมีไลฟ์อีกทีนึงหลังสงกรานต์เลย เพราะว่าถ้าไลฟ์ไปเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับ ดังนั้นลองไปบริหารความเสี่ยงดูนะครับโดยอยากได้เช้านะเจอกันใหม่ละคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ